ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาอยู่สามข้อ เรื่องแรกอะไร ยกเลิก MOU สองห้าสี่สาม และ สองห้าสี่สี่ เรื่องที่สองเอาเขากระโดงคืนมา ข้อที่สามประชาชนทำหากินไม่ออก ถ้าพูดหยาบหน่อยจะไม่มีแดกกันอยู่แล้ว ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยต้องช่วยตัวเราเองกันมากขึ้น อย่าไปประมาท สมาธินี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดูก็แล้วกันผมเป็นตัวอย่าง ยังเดินเหินได้ สะดวกสบายไม่สะดุดอะไรทั้งสิ้น มันเกิดจากทุกอย่างจะดีขึ้น เราต้องช่วยตัวเราเอง ท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่แก้ปัญหายาก ประเทศไทยคือประเทศที่ระบบการเมือง มันเลวระยำจนกระทั่งไม่มีคนสามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ เหมือนไอ้พรรคประชาชนวันนี้มันเป็นพรรคผมเรียกว่าไอ้พรรคค้างคาว หนูก็ไม่ใช่นกก็ไม่เชิง ไอ้พรรคฝ่ายค้านที่แม่งไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลย มีที่ไหนวะ มีประเทศไทยประเทศเดียว เอาละสมมุติผมได้เข้าไปบริหารชาติบ้านเมือง ผมจะบอกไอ้พวกคอมเมนต์พวกนี้ว่าเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูกูจะทำอะไรบ้าง ข้อแรกเนี่ยจะยื่นหนังสือถึงสหประชาชาติในการการสหประชาชาติ อ้างอิงถึงอนุสนธิสัญญากรุงเวียนนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มาตรา หกสิบ ว่าถึงแม้ MOU จะเป็นสนธิสัญญาแล้ว แต่เนื่องจากเขมรได้ทำผิดสนธิสัญญาด้วยการยิงเข้ามาในดินแดนประเทศไทย พอผมยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะยื่นเรื่องนี้ไปที่รัฐบาลเขมร ผมบอกว่าผมจะให้เวลาคุณไม่เกินเจ็ดวัน พร้อมกับประกาศว่าผมจะใช้มาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นไอ้หนึ่งต่อสองแสนแล้วสองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่นั้นมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขมรเนี่ยมันรุกเข้ามาในดินแดนไทยถึงสิบเอ็ดจุด แล้วไอ้ที่มันรุกเข้ามาสิบเอ็ดจุดตั้งนานตั้งไม่รู้กี่ปีแล้ว พวกมึงทำอะไรกันอยู่ เรื่องที่สองเอาเขากระโดงคืนมาทำกฎหมายให้เป็นกฎหมาย ผมจะตั้งคณะกรรมการพิเศษประกอบด้วยองค์ประกอบของผู้พิพากษาศาลฎีกาศาลปกครองปปชมาพิจารณาเรื่องเขากระโดงว่าเมื่อคำพิพากษาออกมาเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไรกันเพื่อให้ถูกต้องตามคำพิพากษาของศาลฎีกาใครก็ตามไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามผลอันนี้ผมจะจับแม่งแล้วฟ้องข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดทุกคน แล้วผมจะตั้งคณะกรรมการพิเศษขอประธานสภาตั้งว่าไอ้เงินค่าปรับบริษัทซีโนไทยที่แม่งสร้างรัฐสภาไว้จะเอาคืนได้ยังไงจะทวงกับใครใครต้องรับผิดชอบบ้างผมจะบอกเลยสสทุกคนที่อยู่ในสภาเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามหักออก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไร สะสมเป็นตำนานพวกมึงไงแล้วตั้งกฎห้ามเอาลูกเอาเมียเอาเมียน้อยมาเป็นผู้ช่วยยกเลิกค่าอาหารหัวละหนึ่งพันบาทต่อวัน ข้อที่สามประชาชนทำหากินไม่ออกถ้าพูดหยาบหน่อยจะไม่มีแดกกันอยู่แล้วตั้งแต่เราเจอน้ำมันมาจนถึงวันนี้ถึงลดราคาน้ำมันไม่ได้เลยมันเป็นอะไรกันนะ ค่าไฟฟ้าแต่ละหน่วยต้องลดลงมาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทุกวันนี้มันชาร์จเราต้นทุนชาวบ้านดีขึ้นไหมการขนส่งถูกลงไหมเมื่อต้นทุนมันถูกขึ้นเขาขายได้กำไรมากขึ้นเศรษฐกิจมันก็ดีโดยปริยายใช่ไหมใช่ผมไม่เห็นแม่งยากตรงไหนเลยแก้เศรษฐกิจต้องแก้มันถูกจุดไม่ใช่แก้ไม่ถูกจุดมึงฟังเอาไว้นี่บอกว่ากูดีแต่ตำหนิเขาให้ทำงานทำเป็นเปล่ามึงให้โอกาสเขาไปทำสิ ทำไมผมต้องทำเช่นนี้ผมต้องการเอาความยุติธรรมความถูกต้องคืนให้คนไทย